การเปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำโรหินีเข้าหาเราน่ะ มันก็เหมือนกับการเปิดศึก กับกบิลพัสไม่มีผิดเลย
เราไม่กลัวศึก เพราะว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ทิ้งเจ้าหญิงยโสธราของเราทำไมต้องยำเกรงพวกเขาด้วย
เจ้าพูดถูกแล้ว
อ่า
การที่เขาทำลายชีวิตของเจ้าหญิงเท่ากับกบิลพัสประกาศตัวเป็นศัตรูกับเรานะ
ใช่ตาต่อตาฟันต่อฟันเราต้องตอบโต้ที่เจ้าหญิงยโสธราถูกเหยียดหยามอย่างแน่นอน
ใช่แล้วเราต้องตอบโต้นะ
ใช่เราต้องตอบโต้อ่า
โอ้ดี
อืม
หยุดเกี้ยวก่อนสิ สิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ สิทธัตถะ แววตาเหมือนกัน บุคลิกเหมือนกัน ข้ารู้ดีว่า ท่านคือเจ้าชายสิทธัตถะ ทำไมท่านถึง มาอยู่ที่นี่ ในสภาพแบบนี้ล่ะ
การขอทานก็เหมือนกับน้ำมันไหลไปตามกระแสของลำน้ำไม่อาจทัดทานได้
ท่าน ทำไมท่านเป็นขอทานล่ะ ไม่ เป็นไปไม่ได้หรอก อย่าเมินหน้าหนีสิ เป็นพระยโสธราหรือเปล่า
ข้าไม่อาจจะเป็นสามีที่ดีของยโสธราได้ ข้าไม่อาจเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ได้ เป็นความผิดของข้าเอง
ทำไมท่านถึงยอม สละสิ้นทุกอย่างล่ะ
ไม่ว่าคนคนนั้น จะร่ำรวยแค่ไหน ก็ต้องคิดถึงความตาย เราเป็นใคร แล้วเรามาจากไหน แล้วเราจะไปไหนหลังความตาย การหาคำตอบเรื่องนี้ กลายเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าชีวิตของข้าแล้ว
ข้าขอให้ท่าน เดินทางไปมคธด้วยกัน พระเจ้าพิมพิสารประทานวังให้ข้าอยู่ ท่านจะไม่เจอกับปัญหาระหว่างที่ท่าน บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่นแน่ๆเลย ทำไมท่านต้องปฏิเสธข้าเป็นครั้งที่สองด้วยล่ะ ข้าเป็นของแคว้นไวสาลี และผู้ยิ่งใหญ่มากมายต้องการตัวข้านะ ข้าขอร้องท่านละ ท่านอย่าได้ปฏิเสธข้าอีกเลยนะ
ข้าไม่สามารถไปได้ เจ้าไม่ควรขอความเป็นเพื่อนจากข้า เจ้าควรจะปล่อยข้าไป
ข้าคือคนที่ทุกคนหมายปอง ตั้งแต่ข้าเห็นท่าน และความรักของยโสธราที่มีต่อท่าน ข้าคนนี้ก็ร้อนรุ่มด้วยความริษยา ยามข้าหลับตาลง ใบหน้าอันงดงามของท่าน ก็อยู่ในใจของข้าตลอดมา
ความงามเหมือนยาพิษ รูปกายก็เป็นยาพิษ มันฝังอยู่ในหัวของเรา เมื่อสลัดมันได้ เราจะพบตัวเองอยู่ในหลุมลึก
ข้าคืออัมราปาลี
เจ้าถูกพบใต้ต้นอมรา ซึ่งมันขึ้นชื่อ เรื่องความหอมหวานอยู่แล้ว
ข้าขอเชิญท่านไปที่วังทองคำของข้า ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนอยากไปที่นั่น แต่คนที่ไปได้ มีแต่คนที่ข้าชอบ ข้าเป็นเจ้าของมัน
เจ้าของ หรือนักโทษ
ท่านรู้ได้ยังไง ว่าว่าข้ามีความเจ็บปวด อยู่ใต้ใบหน้านี้ ท่านเข้าใจหัวอกของข้าทั้งที่ไม่รู้จักมัน มีท่านอยู่ด้วย คือหนทางสู่ความอิสระของข้า
วันนี้ความเจ็บของเจ้า ได้ปลุกข้า ดูข้างในตัวเจ้าสิอมราปาลี เจ้าคือใคร ลองคิดดูนะ เจ้าไม่ใช่อย่างที่ทั้งโลกคิด วันนี้เจ้า เป็นเหมือนใบอ่อนของต้นอมรา ที่มาของชื่อของเจ้า
ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่สิทธัตถะ ท่านคือผู้ที่เอาชนะใจตนได้
ฤดูกาลเปลี่ยนเมื่อไหร่ ฝนตกตอนไหน สามปีผ่านไปตั้งแต่ออกเดินทางจากกบิลพัส เพื่อค้นหาทางไทยมา แม้จะบำเพ็ญเพียร ข้าก็ยังกลัวเกรงพระเจ้า นี่ข้าจะไม่ค้นพบคำตอบแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไม่ประสบกับความสำเร็จอย่างนั้นเหรอ ความรู้สึกท้อแท้คือเกมในใจข้า ข้าควรอยู่เหนือแง่ดีและแง่ร้าย ข้างในลึกๆข้ารู้สึกว่ามีหีบสมบัติ และ มีกุญแจ กุญแจที่ใช้เปิดมันอยู่แถวนั้น ข้า ข้าควรจะเดินทางไปหากุญแจนั้นให้เจอ
ความต้องการของเจ้า
ข้าต้องกำจัดมันยังไง
จงแช่ร่างนี้ ทำให้แห้งทำให้ละลาย และจงเอาชนะมันให้ได้
เป็นไปได้เหรอ
เจ้าคือนักรบ เจ้าเป็นเชื้อพระวงศ์
ท่านรู้ได้ยังไงเนี่ย
เพราะว่าเจ้าเน่ะยังมีรอยธนูอยู่บนไหล่ อาจารย์ของเราก็เป็นเชื้อพระวงศ์